ทีมงาน
ตลาด
สวัสดีค่ะ สายฝนโปรยปลายพี่บ่าวหรือไม่น้องคิดถึงพี่
นี่นะเพิ่นว่าเขางาม เดี๋ยวเขางามแบบนี้ครับ
เห็นไหมคะโห เพื่อนๆคะตอนนี้เรากำลังทำงานนะคะ อยู่กับกองถ่ายนะคะสารคดีเกษตรของบริษัทยูนิไลฟ์ค่ะ
ท่านไหนผมมีการบอกครับ
แต่ว่าตอนนี้กองถ่ายของเรานะคะ
พวกผมมีการนะก็ดีว่าถึงมันบ่ 100%
ติดขัดปัญหาอยู่เรื่องเดียวเองก็คือนี่นะคะนี่น้ำฝนที่ตกเทกระหน่ำลงมานะคะ
คัน 100% นี่เขามันเสริม มันสิมีหมอง
ซึ่งเรามาทำสารคดีเกษตรเกี่ยวกับเรื่องของข้าวหอมมะลิ
หมองโพด มีหมองเข้มโพด
เราใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ 3วันแล้วนะคะ 3วันนี้เนี่ย
มีหมองร้านอาหารหน่อยเห็นบ่ครับมันจะเกิด
เราก็เรียกว่าผจญกับฝนอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นการ
ปัญหาว่ามันว่างที่มันไปเลย
ขับรถระหว่างทางหรืออะไรนะคะ ปัญหานี้นะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะมองว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องเล็กสำหรับคนบางคนแต่ถ้าสำหรับเกษตรกรแล้วนะคะ
บ้านนี้เบิ่งเขาใช้กันง่ายไอ้สิได้หลายเฮาเจ้า
เป็นเรื่องใหญ่มากค่ะเพราะว่าถ้าฝนตกมากเกินไปนะคะก็จะเกิดการน้ำท่วมนะคะ
เอาสีต้นใช้กัน มันมีอีกมาสองได้บาทเอาสีต้นใช้กันได้สีม่วงใช้กันได้บาท
แต่ถ้าฝนตกน้อยเกินไปเกษตรกรก็ไม่มีน้ำนะคะ แต่ว่าทีมงานของเรานะคะ ดูทุกคนมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่นะคะดูท่านแรก ช่างภาพของเราค่ะเป็นไงบ้างคะ ค่ะฝน
เอ็นพริกเอ็นพริก
สังเกตนะคะช่างภาพวันนี้สีเสื้อเปลี่ยนไปนะคะ เนื่องจากว่า
ขนาด
กองถ่ายของเราเนี่ย
มันไม่มองดีมันไม่มองดี
รีบย้ายกองมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะทำให้ช่างภาพของเราเนี่ยลืมกระเป๋าเสื้อผ้าค่ะ
ปุ๋ยตลาดปุ๋ยตลาด เนี่ยมีแต่งบประมาณเท่านั้น ปุ๋ยตลาด จุดขาย
อีกหนึ่ง
แล้วปัญหาอะไรวะเนี่ย
ลืมกระเป๋าเสื้อผ้านะคะทำให้ต้องมายืมเสื้อ
ผมว่านี่คือไปตั้ง ใบหาตัวนี้แล้วก็
ใส่นะคะอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่านท่าน
คือการโกงข้างไหนก็ตั้งข้างไหนนะครับ
คนนี้จำได้ไหมดูเบื้องหลังอาจจะไม่ชัดมองหน้าจะชัดนิดนึงนี่ใครเอ่ยนี่ผู้จัดการใหญ่ของเรานะคะ วันนี้พี่เดือนของเราเป็นผู้ที่
บางคนเนี่ยเขาบ่เชื่อ เขาก็บอกว่า
นำ พวกเรามาในเขตภาคอีสานนี้นะคะตอนนี้ไม่รู้ว่าตอนนี้สั่งหรือยังคะ
เคยเรือรอบแรกรอบสองหา
ปลาจวกกำลังหั่นเนื้ออยู่
เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้น
ใช่
แนะนำผู้นำหน่อยดิ
เดี๋ยวสิคะยังไม่ถึงอ่ะเชิญคิวมา
เหรอ
มันหนาวมันหนาวมันต้องมีอะไรกระตุ้น
นี่คน พ่อใหญ่เนี่ยเขาพามาเขาบอกว่าข้าวหอมมะลิที่นี่มันเยอะมากนะคะไหนๆก็บริษัท มาเปิดตลาดที่นี่แล้วก็อยากจะให้ทุกท่านสมาชิกหรือว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้รู้จักกับข้าวหอมมะลิอย่างแท้จริงนะคะ แต่ว่าจะมาเดี่ยวๆไม่ได้ค่ะ ต้องอาศัยคนในพื้นที่นี่อีกคนนึงพ่อก็ใหญ่พ่อใหญ่ไม่แพ้กันนี่
เขาใหญ่เหมือนกัน
ค่ะ
ผู้ใหญ่อ้วน
ว้าวเลยว้าวโลดว้าวโลด
ใหญ่อ้วน
ใหญ่นี่ใหญ่นี่
ใหญ่พุงใหญ่พุงใหญ่พุง
เขาเรียกว่าใหญ่ตั้งแต่ล่างไอ้จังบนลงล่างเน้นด้วยบนลงล่างโอ้แต่อย่าไปซูมที่ร่มสีชมพูนะคะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าร่มประจำกันใช่เมื่อวานนะคะ
หมวกวัยรุ่น
เราไปถ่ายสารคดีของเรากันกลางแดด เราก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะนี่เขาใส่ร่มสีชมพูมาทำไมนะคะ แต่วันนี้เราเข้าใจแล้วค่ะ เพราะว่าหมวกใบนี้
คนมีความรักคนมีความรัก
<laughs> มันได้ทั้งกันแดดแล้วก็กันฝนด้วยนะคะ
แสดงออกถึงความคนมีความรัก
ความรักความรักความสุขการทำงาน แล้วก็อีกสองท่านนะคะหนึ่งดีอีกหนึ่งท่านวันนี้ดาราของเราในวันนี้ค่ะพี่ชวีนะคะ ก็เป็น
ทวีนามพรม
ใช่เป็นเกษตรกรที่อยู่ที่ตำบล
น้องหัวช้าง
หนองหัวช้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้ ยังลงน้ำไม่ได้กำลังจะพาเราไปดูข้าวหอมมะลิแต่ยังลงน้ำไม่ได้นะคะ เพราะว่าฝนอยู่สุดท้ายอีกหนึ่งท่านค่ะนี่เลย
ไหมไทยอุไรพร
โอ้โห <laughs> นกน้อยไปไหน
นกน้อยไปบวชชี
อันนี้ก็คือพี่คำสานะคะ
ครับผม
เจ้าของศูนย์
เจ้าของศูนย์ยูนิไลท์หนองหัวช้างค่ะก็เรียกว่าเป็นเจ้าถิ่นใหญ่แถวนี้ ถ้าเกิดมาแถวนี้เขาเรียกว่าไม่มีข้าวกินเนาะ
ครับผม
ไม่มีเหล้ากิน
ยินดีต้อนรับ
อันนี้ยินดีต้อนรับไม่มีที่นอนค่ะ
ครับผม
ยาดอง
ค่ะ
ยาดองก็มี
ของแท้เลยของกิน
ต้อง
เตรียมกำลังเตรียมอยู่ที่บ้านอีกหนึ่งท่านที่หายไปนะคะ ก็คือคุณประจวบจำลองเพลงจำได้ไหมคะ
ไปค้นลาบไปค้นลาบ
กำลังก้อยอยู่เฮ็ดก้อยอยู่
ตอนนี้กำลังทำกับข้าวให้เรากินอยู่
ไปทำกับข้าว
แต่ว่านะคะแม้ไหนๆมาถึงทั้งหมดแล้วทีมงานยังไม่ครบนะคะ
ไม่เป็นไร
เรามาฟังเสียงอีกหนึ่งท่านดีกว่าว่าออกมาทำงานกับเราชุดนี้แล้วรู้สึกยังไงคะ
ก็สนุกดีครับ
เป็นไงบ้างในนานได้มาทีนึง
ไม่ถ้าลูกน้องผมไม่เจ็บผมก็ไม่ได้มาหรอกครับ
เออ
ทำไมได้มาวันนี้ทำไมได้มา
วันนี้ได้มาเพราะว่าน้องไม่ขาเจ็บครับ ถ้าขาไม่เจ็บผมคงไม่ได้มา
แล้วรู้สึกยังไงบ้างกับการมา
ต่อไปกูจะตัดขามึงนะบอกเลย
นะ
ตัดขามันไม่ได้มาอีกเลยทีนี้
ต่อไปมันคงขาขาดนะมันคงไม่ได้มาแล้ว
เป็นการวางแผนกัน
ใช่การวางแผนกันที่ดีมาก
แล้วเล่านิดนึงว่าการมาครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้าง
อ่า
ต้องผ่าร้อนผ่าหนาวผ่าฝน
ผ่านการบาดเสียวของคนขับรถครับ ขับ อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวของร่วง เดี๋ยวนู่น
พี่เดียน
เบรกกันอุตลุดหมด
พี่เดียน พาดมาอย่างนี้หน่อย
ฝ่าไฟแดงงี้
แล้วพอมาเห็นสมาชิกแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงคะ
เอาพาดมาเป็นธรรมชาติไปเลยพี่เดียน
ก็รู้สึ ก ดีครับอบอุ่นดี สมาชิกทุกคนน่ารักครับ
เอาจบกันด้วยที่ยูนิไลท์นะคะ ก็อยู่ในใจของทุกคนนะคะ
โอ้นี่ก็ยังมาถ่ายรูป